สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง เสยทุยกลาง ยกขึ้นมาแล้วจวดเลย ตัดขึ้นไปเลยนะ แต่ว่า จอเนี่ยต้องมีจอด้วยนะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันจะสั้นเกิน
นะ
หวีลงมาแล้วก็ตัด พับหูไปข้างหลังแล้วจวดเลย หวีไว้ข้างหน้า แล้วก็ตัดเลยนะ ปล่อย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  ประมาณนี้ แล้วก็ตัด
ตัดไปรอบที่แล้วเพื่อนเห็นว่าโอ้สวย
เหรอ
ชมว่าสวยเลยก็บอก
เขาแซวว่าหูกลางไหม
ไม่ไม่ เขาชินกันแล้วอะเนาะ
<laughs> ครับครับ
อันนี้เขาบอกสวยเป็นเป็นทรงดีเขาว่ามันไม่
เราเน้นเราเน้นสบาย
อ่าใช่
สบายโล่งหู โล่งหูโล่งหัวก็หมุนนิดนึงครับแล้วก็เราก็กรีดลงมาเลยนะครับ กรีดลักษณะ ทะแยงนะหรือว่ามุมฉากลงนั่นเอง นะครับ ทีนี้เราจะลุยเลย ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นตัด เอาหวีช้อนขึ้น นิ้วโป้เลยนิ้วชี้ขวาก็กดลง กดใบหูลงแล้วก็ตัดสไลด์ลงมา ปลายกรรไกร สายตา นิ้วกลางกดใบหูนะครับทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันหมดนะ โอเวอร์ซิคมคัดขึ้นไปเลย ตอนที่เรา โอเวอร์ซิคมคัดขึ้นไปไล่กรรไกรขึ้นไปเนี่ยเส้นผมที่โดนตัดขาดมันกระเด็นเข้าตาเข้าหน้าเนี่ย นะครับ มันก็ต้อง ห่างๆนิดนึงก็ได้ บางทีมันก็ห่างไม่มันห่างแล้วก็ยังโดนเพราะมันกระเด็นไกล เราตัดก็ต้องตัดตอนผมเปียกๆเราไปตัดตอนผมแห้งมันก็ฟุ้งอีก ยกเก้าสิบองศามาเลย แล้วก็ตัดไปไปนิดนึง มันลกเกิน ยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด ผมยกเก้าสิบองศานะ ทำไมต้องเก้าสิบอ่ะ ผมต้องการให้ทุยไปถึงนู่นอ่ะ สระบุรี อำเภอเลยนะ
วิหารแดง
อำเภอวิหารแดงไปเลย ได้ความสั้นเลยได้ความทุยด้วย ยกขึ้นแล้วตัดเลย เราตัด ให้เสร็จไปทีละข้างนะตัดแบบ ด้วยความเข้าใจรูปทรง แม่นยำของการยกทุย ด้านข้าง ด้านข้างก็ตัดเลย ตัด พอดีคิ้วเลยนะ บีลงมาแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ไล่ไปเรื่อย ยกขึ้นแล้วตัด ตัดให้เสร็จไปข้างๆไปก็ได้นะมันจะง่าย แล้วก็แบ่งผมประมาณจุดตึกนะ แบ่งผมแค่สองชั้นนะตัดแอดวานซ์ เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรความยาวด้านหลังใบหูเนี่ย สามนิ้ว ด้านข้างก็ยกเลย เราตัดส่วนขึ้นไปเลยก็ได้ พับหูไปข้างหน้าเลยหวีผมลงหวีผมเข้าหาหูแล้วก็ตัด ตัดไปเลยตัดไปเรื่อย หวีลงมาเข้าหาหูแล้วก็ตัดให้หมด นะ แล้วก็ตัด แล้วก็ยกขึ้นมา ชั้นที่สามก็ยกขึ้น ความยาวเหลือประมาณสักสามนิ้วนะจากโคนผมประมาณเนี้ย ครับชั้นที่สองก็ ยกเก้าสิบองศา ชั้นที่หนึ่งก็ยก พับผมไปข้างหลังแล้วก็ตัด ตัดส่วนขึ้นไปเลยนะ บีผมไปข้างหน้าแล้วตัด ให้มีจอนิดนึง ตัด พับผมไปข้างหลังค่อยๆเล็มออกนะใจเย็นๆหาวิธีตัดให้หมดอ่ะทุกเส้นด้วย ใจเย็นๆข้างหน้าก็หวีลงมาเลยเนี่ย ศูนย์องศาเนี่ยตัดเลย ตัดตัดให้พอดีคิ้วบนนะ เหนือคิ้วบนขึ้นไปนิดนึงนะนั่นนะครับ ลูกค้าจะได้รู้สึกไม่รำคาญข้างหน้าก็หวีลงมาแล้วตัด ตัด ถึงด้านข้างอะ ยกขึ้น เลยสามนิ้วตัดทิ้งเลยเนี่ย ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้น ตัด ความทุยก็ให้มันอยู่ระดับทุยกลาง ยืนขึ้นแล้วก็รวบผมที่อยู่บริเวณ กลางศีรษะขึ้นนะ โน้มมาข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็ตัดพ้อยออก ตัดพ้อยออก ยกขึ้น ด้านหลังต้องมีความยาวสี่นิ้วครึ่งนะ ถึงจะทิ้งทุยไปถึงอำเภอวิหารแดงได้ ถ้าสามนิ้วมันจะอยู่แถวๆรังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ วังน้อยไปไม่ถึง อำเภอวิหารแดงสระบุรีแน่นอนนะเราต้องคำนวณให้มันแม่นยำนะมันถึงจะอะไร ทรงผมถึงจะสวยนะ ผู้หญิงผู้ชายเขาก็อยากได้ความทุยอ่ะ เมื่อวานนี้ช่างใหญ่ก็ไปราชราชพฤกษ์ ไปอบรม training กับ อาจารย์เกาหลีเนี่ย ไปเจอ เอฟ ซี เขาเขาบอกอยากจะมาเรียนตัดผม ที่หัวทุยๆอ่ะ ก็นี่แหละนี่ช่างใหญ่ก็สอนทุกวันนะหัวทุย ตัดยังไงให้ได้ทุย บริเวณท้ายทอยนะท้ายทอยเนี่ย มันหนาใช่ไหม มันหนาเนี่ยเราก็อะไรคอย ฟันปลาฟันทีๆเลยนะคอย สับให้มันบางสับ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  สับให้มันให้มันให้มันบางกลืนๆกันด้วยนะใช้ฟันปลา กลืนๆกัน ไอ้ชั้นที่หนึ่งสองสามมันชอบอะไร มันชอบหนาก่อนชาวบ้านเขาเลยเนี่ย แล้วก็ชอบอะไรชอบยาวอ่ะ อืม มาเอาหวี ย้อนย้อนขึ้นดูนะครับเพื่อจะเคลียร์ลิง เศษผมออกนะครับแล้วก็ดูความเป็นจริงว่ามัน soft หรือยังมันนุ่มหรือยัง มันสวยหรือยังเห็นไหมมันหนาอยู่เลยก็ค่อยค่อยค่อย ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชุนชุนเข้าไปเนี่ย ชุนชุนเข้าไปเนี่ยชุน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  นะชั้นที่หนึ่ง ชุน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 ให้มันบาง ชั้นที่หนึ่งชุนเอาออกห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองก็ชุนชั้นที่สามก็ชุน จะเรียกชุนจะเรียกสับอะไรก็ได้แต่เราไม่สับเข้าลึกไง ความสบายจะเกิดขึ้นบริเวณหน้าจอหลังจอนะ บริเวณรอบข้างทั้งหมด ที่เขาจะรู้สึกสบายนะ นะตัดขึ้นไปเลยเลย เอาชุนแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง เห็นไหมเนี่ย ชุนชุนชุน ชุนชุนชุน ชุนชุน วันนี้จะเซตแบบธรรมชาติหรือจะแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับจับทรงวันนี้
เอาธรรมชาติเลยค่ะ
ธรรมชาตินะ
ค่ะ
ไม่เอาคุณนายเหรอ
ไม่ทำ
<laughs>
เป็นคนชอบสบายสบาย
อะไรครับ
ชอบสบายสบาย
อ๋อชอบเบิร์ดเบิร์ด
เออไม่ไม่ต้อง คอยแต่งไม่
ครับ มาดูด้านข้างด้านข้างแล้วก็แต่ง เอาการขอบตกแต่งนิดนึง ตรงนี้ พับหัวลงแล้วก็ใช้มุมด้านซ้ายของเจ้าปัตตาเลี่ยน clipper แล้วค่อยๆ หวีลงมาเอาหวีดันขึ้น เมื่อหวีดันขึ้นแล้วไถ ตกแต่งนะ หวีดันขึ้นแล้วไถทิ้งตกแต่ง ตกแต่ง ค่อยๆค่อยๆเกา ค่อยๆตกแต่ง นะก็หายแล้วไอ้ที่ ผมมันดีดๆหายแล้วนะ แอบดูจอนเท่ากันไหมซ้ายขวาเนี่ย ข้างนี้มันด่านิดนึงเกาๆ ใช้ทั้งกรรไกรใช้ทั้งปัตตาเลี่ยนนะ clipper ผสมผสาน ถึงลูกค้าจะหูกลางแต่ลูกค้าก็พอใจเป็นทรงผมเขาก็ไม่แคร์เพราะว่าอะไรทรงนี้ทรงอยู่บ้าน
<chuckles> ใช่
อยู่บ้านมันร้อน
<chuckles>
ตัดยาวร้อนครับ
เช้ามาหวีอย่างเดียวแล้วก็พอแล้ว <chuckles> อยู่ได้ทั้งวัน
ช่างใหญ่ก็หูกลางเลยเพราะฉะนั้นมีช่างใหญ่อยู่แล้วหูกลางไม่ต้องซีเรียส
อืม
<laughs> มาทีนี้ให้ลูกค้าดูความทุยนะ ดูความทุยข้างหลังครับ
ค่ะ
นี่เป่าแห้งอยู่บ้านนะ
ค่ะ
เห็นความทุยไหมเนี่ย เห็นนะดูข้างนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้าง ชัดเจนนะ
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยว ผมใส่โฟมใส่สเปรย์ได้ไหม
ข้างข้างข้างหน้าออกนิดได้ไหมคะ
ตรงไหนครับ
ข้างหน้า
ตรงนี้นะเอาสั้นขึ้นอีก
ค่ะค่ะ นิดนึง
ได้ได้ครับนะครับ ขอสั้นนี่จัดได้เลยนะครับ ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว
ไม่ เพราะน้ำตามันก็จะปวดตาถ้าเราเหนื่อย
ได้ได้ครับ ปล่อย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  ปล่อยปล่อยปล่อย แล้วก็ดีเข้าไปเนี่ย ดี ดีเข้าไปเนี่ย แล้วก็สโตรกพัดเบาๆ เขย่าเขย่าเขย่า ประมาณนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ
แต่ข้างหน้าสั้นไม่เป็นไรนะเพราะเราวางทรงไว้ความยาวข้างบนสี่นิ้วอยู่แล้วนี่นะครับ มันสามารถเหวี่ยงสามารถยกแต่ยกโคนได้หมดเลย สโตรกพัดเบาๆสะบัดสุดนะ สีผมมันเหมือนช่างใหญ่แต่ไม่รู้ช่างใหญ่ไปเหมือนลูกค้าหรือลูกค้าเหมือนช่างใหญ่รู้สึกว่าจะตามวัยแล้วกัน ทรงนี้ก็ไม่ได้เซตอะไรมากมายนะครับลูกค้าไม่ต้องการเซตให้มันวุ่นวาย แล้วก็ดูหน้างานว่าผมตรงไหนมันหนาบ้าง ช่างใหญ่ก็มองว่า มันพอดีนะ ถ้าเราไปสไลด์บางมาก มันจะไม่มีเนื้อผมไว้ไว้บังแดดนะ แดดมันจะร้อนมันจะทำให้ศีรษะร้อนหัวร้อนอีก เล็ม ใดแล้วก็มาเล็มอีกมา ตรวจแล้วตรวจอีกเช็คแล้วเช็คอีกนะ เสน่ห์ของช่างตัดผมก็คือเรื่องของการตรวจเช็คนะ ครับเช็คตัดให้ทุกเส้นตัดให้หมดอย่าให้เหลือ ลูกค้าจะชอบอ่ะ ลูกค้าชอบช่างตัดผมละเอียดนะ นักเรียนช่างทุกคนก็เอาไปพัฒนาแล้วกัน มันจะได้มีชื่อเสียงตามมา แล้วเป็นที่ต้องการของลูกค้าเขาเรียกตลาดต้องการ
ผมต้องตามมาอีก
ใช่ต้องเขาเรียกว่าซื้อซ้ำใช่ไหมลูกค้า
อา
ถ้ามันตัดไม่ละเอียดตัดไม่สวยก็ตัดทีเดียวก็เลิก ดังสโลแกนที่ว่า แพงไม่ว่าขอให้ถูกใจ
<chuckles>
<laughs> วันนี้ผมเซ็ตจัดทรงแข็งผมฉีดสเปรย์ได้ไหม
ไม่ ไม่ต้องหรอกค่ะ
สเปรย์ได้ไหมแวกได้ไหม
ไม่ชอบ ไม่ชอบเลย
ไม่ใส่ไม่ชอบใส่เลยเลย
ค่ะ อย่างเงี้ยสบาย
อย่างนี้ก็สบายช่างใหญ่เลยสิไม่ต้องเซ็ตเลยนะ
<chuckles>
ใดให้เข้าทรงให้เขารูปทรงก็ใช้ได้แล้ววันนี้ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงอยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามา
ค่ะ
ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้าและศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่นะขมวดใบขมวดผ้าอย่างเงี้ยจับขมวดอย่างเงี้ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยขมวดแบบเนี้ยให้มันเป็นปมอย่างเงี้ย นะแล้วก็ปัดกวาดเนี่ยนะ ต้องต้องเร็วนะเรียนรู้ต้องเร็วนะเรียนรู้กับช่างใหญ่เพราะช่างใหญ่พูดเร็วไปไวเวลามีน้อยเห็นไหม ค่าตัวลูกค้าก็ไม่ได้ตังค์นะนี่มาเสียตังค่าตัดผมอีกพันหนึ่งนู่นนะเพราะฉะนั้นช่างใหญ่ก็ขอบคุณลูกค้าขอลูกค้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ทำธุรกิจขอให้รวยๆเฮงๆจะจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์
ค่ะ
หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้าและศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ คิวละหนึ่งชั่วโมงนะหรือว่าจองคิวเป็นไลน์ออนไลน์ก็ได้ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด เค เอส เอ็ม อ่านว่าเกษมนะ แอดไซน์นำหน้าก่อนแล้วก็แฟนเพจ Facebook กำเนิดซาลอน ทักแชทข้อความเข้ามาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ